ในช่วงวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กำลังจะมาถึงนี้ จังหวัดอุบลราชธานีจะมีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ นั่นก็คืองานประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งได้จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แล้ว โดยปีนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม เจ็ด วัน ภายใต้ชื่องาน เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา เมืองเทียน เมืองธรรม งามล้ำเมืองสี่แสง ณ บริเวณทุ่งศรีเมือง และถนนสายหลักรอบๆทุ่งศรีเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี นับได้ว่าเป็นกิจกรรม Soft Power Festival เพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจ สร้างรายได้ และเผยแพร่วัฒนธรรมไทยสู่นานาชาติ ซึ่งเป็นการร่วมมือกันของส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคเอกชนจัดขึ้น นับเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ คาดว่าจะสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในพื้นที่ และจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในพื้นที่เป็นจำนวนมาก
ปีนี้เป็นปีที่เฉลิมฉลองหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษาในหลวงของเรานะครับ แล้วก็เป็นปี หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แห่เทียนอุบลราชธานีนะครับ ปีนี้อุบลราชธานีจัดคึกคักยิ่งใหญ่กว่าทุกปี เพราะเราจัด สอง วัน สอง คืน กว่า ห้าสิบสอง ขบวนแห่ ห้าสิบสอง ต้นเทียนที่ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง มุมมองของภาคเศรษฐกิจเรามองว่า สอง วัน สอง คืน ปีนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้น มีเวลาที่อยู่อุบลมากขึ้น โรงแรมที่พักร้านอาหารนะครับ โดยเฉพาะโรงแรมเองกว่าหมื่นห้อง เรามีการเตรียมความพร้อม ซึ่งเศรษฐกิจปีนี้นะฮะในเทศกาลเทียนพรรษา ก็น่าจะประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท นะครับ เพราะทุกปีที่ผ่านมาเราก็จะมีนักท่องเที่ยวจากทางสปป.ลาว เวียดนาม กัมพูชา ปีนี้ทางจังหวัดอุบลราชธานีได้เชิญหลายๆประเทศมาร่วมนะครับกว่า สิบ ประเทศมาทุกๆปีนะฮะ นอกจากนี้นะครับเราก็มีงานแสงศิลป์แห่งศรัทธาพิจิตตาห้าภาค ซึ่งเป็นปีแรกนะที่จัด แล้วก็จัดที่ยิ่งใหญ่มาก มีการแสดงทั้ง เจ็ด จุดนะครับ สิบห้า แห่ง นอกจากนี้ก็ยังมีอำเภอใกล้เคียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิบูล สิรินธร โขงเจียม วารินชำราบ เขมราฐ ที่เราสามารถไปท่องเที่ยวเชื่อมต่อทางธรรมชาติได้ รวมไปถึงพื้นที่จังหวัดในกลุ่มจังหวัดศรีสะเกษ ยโสธร อำนาจเจริญ ถนนสี่เลนจะมุ่งมาสู่จังหวัดอุบลราชธานีในเวลาชั่วโมงเดียว ท่านสามารถมาเที่ยวชมแล้วก็สามารถเดินทางกลับได้
โดยในช่วงก่อนถึงวันจัดงานแห่เทียนพรรษา พื้นที่ต่างๆในจังหวัดอุบลราชธานี ก็ได้มีการจัดงานอีเวนต์กิจกรรมต่างๆมากมาย รวมทั้งคุ้มวัดต่างๆ ก็ได้จัดพื้นที่เป็นชุมชนคนทำเทียน เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว และประชาชนในพื้นที่ให้ได้เข้ามาท่องเที่ยว พร้อมทั้งได้มีส่วนร่วม และเป็นส่วนหนึ่งในงานพุทธศิลป์ที่ยิ่งใหญ่อันทรงคุณค่า ถวายเป็นพุทธบูชา
แต่ละคุ้มวัดนะคะในกิจกรรมเยือนชุมชนคนทำเทียนก็จะเตรียมนะคะแบบพิมพ์นะคะให้นักท่องเที่ยวนะคะได้มาช่วยกันทำนะคะซึ่งสามารถมาทำได้นะคะมีทั้งประเภทใหญ่กลางเล็กนะคะแล้วก็มีประเภทแกะสลักและเทียนโบราณนะคะปีนี้นะคะเรามีการแห่เทียนสองวันสองคืนนะคะซึ่งก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะที่ให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเที่ยวในจังหวัดอุบลเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ มาใช้จ่ายนะคะมาท่องเที่ยวแล้วก็มาเยือนชุมชนคนทำเทียนนะคะหลังจากแห่เทียนเสร็จแล้วเราก็ยังมีกิจกรรมนะคะเทียนอุบลยนต์ได้ตลอดเดือนนะคะอีกหนึ่งเดือนนะคะที่เราจะจัด
ด้วยศักยภาพและความพร้อมในการดึงนักท่องเที่ยวให้เข้ามาพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีที่มีองค์ประกอบอย่างเหมาะสมและหลากหลายส่งผลให้เกิดการเจริญเติบโตงานประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีนับเป็น Soft Power อันทรงคุณค่าที่สามารถยกระดับเศรษฐกิจทั้งในด้านการท่องเที่ยวสังคมเศรษฐกิจประเพณีวัฒนธรรมในอนาคตของภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมไปถึงระดับนานาชาติต่อไป